สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามบ้านสวนออมสินทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมพามาชม ทุเรียนนะครับที่ เราปลูกไว้นะครับ ก็คือต้นขวามือนี่จะเป็นหมอนทองนะครับ เป็นหมอนทอง ต้นนี้จะเป็นทุเรียน เม็ดนะครับ ที่ผมเอาซื้อเมล็ดมาเลยนะครับ มาฝังไว้ ที่โคกนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นเขาเองนะครับ เป็นทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรหรอก แต่ผมก็เรียกกันว่าทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ใบเขาก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ใหญ่อย่างเงี้ยเลยครับใบก็จะกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบหน่อยนะ <laughs> หน้าร้อนนะครับ เขาก็จะเริ่มแทงยอดนะฮะ ปลูกมาประมาณปีหนึ่งแล้วต้นเนี้ยปีกว่าแล้วนะฮะ ลงเมล็ดไว้เป็นปีแล้วนะครับปีกว่าปีครึ่งได้เลย เขาก็จะสูงประมาณนี้ ถ้าเกิดเราจะขึ้นไปยืนเนี่ย หน้าอกนะครับหน้าอกพอดีประมาณ1เมตร20 1เมตร20 1เมตร30นะครับเขาก็แทงยอดดี แทงยอดเรื่อยแล้วกิ่งสวยด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยเขากิ่งเขาเวียนสวยดีจังเลยกำลังจะเริ่มแตกยอดอีกแล้วใช่กำลังแตกยอดอีกแล้วนะสวยเลย นะครับแล้วทีนี้ผมจะบริหารจัดการยังไงดีล่ะในเมื่อทุเรียนหมอนทองต้นเนี้ยมันเคยทรุดโทรมมาครั้งหนึ่งมันเน้นมันแทนที่จะโตกว่าต้นเม็ดแต่นี่มันคือมันโตไม่ทันแล้วจะทำยังไงดีนะครับ ผมก็พิจารณาอย่างนี้ว่า หนึ่งเราดูต้นก่อนนะครับต้นใกล้เคียงกันขนาดของต้นนะฮะขนาดของต้นนี่คือใกล้เคียงกันเลย นะครับ แสดงว่าต้นเม็ดเนี่ยปลูกที่หลังแต่แข็งแรงกว่าค่อนข้างเยอะ นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องโน้ม กิ่งหมอนทองหรือโน้มมารวมกันนะครับและให้ยอดเหลือแค่ยอดเดียวคือยอดหมอนทอง นะครับเดี๋ยวโน้มมาผูกกันนะครับแล้วก็อาจจะตัดยอดเขาออก อย่างเงี้ย เหมือนกันแต่เสริมมันเสริมขาไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะว่าถ้าเกิดเราโน้มไปเนี่ย ดูที่ต้นมันเท่านี้แล้วดูต้นนี้ดิ เท่ากันแล้วมันก็เสริมไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาจับ ก็คือเปิดเนื้อนะครับแล้วผูกติดกัน นะครับแล้วปล่อย ไว้นะครับเดี๋ยวรอให้พ้นหน้าฝนก่อนอาจจะ เข้าฤดูแล้งหน้านะครับแล้งหน้าก็ คงได้ จัดการกับต้นนี้นะฮะก็ลองดูนะฮะเผื่อ พี่ๆท่านไหนเนี่ยที่ คิดว่าต้นพันธุ์มันแพงอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้วิธีการคือเพาะเมล็ดก่อนนะครับเพาะเมล็ดแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูกอย่างนี้ก็ได้หรือปลูกหมอนทองไปแล้ว เราจะปลูกมันไว้แบบ ไปข้างๆข้างๆกันอย่างเงี้ยเอาไว้เสริมขาก็ได้นะครับอย่างเคสเนี้ยครับคือกะว่าจะเอาไว้เสริมรากเสริมขาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันโตเร็วกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาไปเสริมขาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดหมอนทองมันไม่โตเนี่ย หมอนทองตัวมันเองอาจจะกลายเป็นภาระนะครับจะกลายเป็นภาระให้กับต้นเมล็ด นะครับถ้าต้นเมล็ดมันไปได้เร็วกว่าเนี่ยต้นมันจะโอ้โหมันคงจะดูแบบ เก๊ๆกังๆแบบยันกันอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแล้วว่าทุเรียนเม็ดมันไปได้ดีกว่าอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนยอดหาทางเปลี่ยนยอดดูนะครับอาจจะเอาต้นนี้ตัดยอดมาเสียบหรือจะยังไงหรือจะจับรวมกันแล้วก็ ปาดทาบลงไปพอมันติดปุ๊บเราก็ตัด ตัดยอดออกให้เหลือแต่ยอดหมอนทองยอดเดียวอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆการทาบแต่ มันจะไม่เหมือนการเสริมรากอะเนาะ ประมาณนี้ทำยังไงก็ได้ให้ยอดต้นนี้มันเป็นหมอนทองให้ได้นะครับก็ลองดูมันมีหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวถึงวันนั้นจริงๆผมจะทำคลิปอีกรอบนึงนะครับคือทรงเขาสวยกว่าเห็นไหม ทรงเขาสวยกว่าเห็นไหมมดมาเต็มเลย เตรียมจะขนเพี้ยขึ้นมากินยอดอ่อนผมแล้วเนี่ย อย่างต้นนี้คือมันเคยเกิดปัญหาหลายๆอย่างนะกิ่งแห้งมั่งโรครากินรากไม่เดินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขนาดว่าอยู่ในร่มนะร่มสัก ผมยังไม่ได้ลานกิ่งสักนะครับ นะครับก็สวยดีต้นนี้สวยดีตั้งฉัตรได้สวยมากเลยต้นเมล็ด นะครับ มีอยู่หลายต้นอยู่นะต้นเมล็ดที่ตั้งฉัตรสวยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ขอตัวเลยแล้วกันนะครับผมก็เย็นแล้วนะครับอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะฮะ ใบเขาก็จะสลดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเช้าเขาก็จะใบตั้งสวย ก็มีอาการมีเชื้อราบ้างนะครับดูดิ เนี่ย ด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับก็ด้วยระบบของเขาเนาะคายน้ำอะไรพวกเนี้ยมัน พูดยากนะมันพูดยากมันดูแลค่อนข้างยากหน่อย ถ้าเราไม่รู้ใจจริงๆหรือจับจุดไม่ถูกจริงๆก็สภาพมันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับหาความเหมาะสมให้มันค่อนข้างยากอยู่นะทุเรียน <laughs> โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ